สวัสดีค่ะ พบกับ Noirry Veggie Channel เมนูเจง่ายๆ ทำได้ที่บ้านคุณ วันนี้โนมีเมนูคั่วกลิ้งเต้าหู้ผงกะหรี่เจมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมคั่วกลิ้งเต้าหู้ผงกะหรี่เจ เต้าหู้ขาวแผ่นบดละเอียด ถั่วฝักยาวหั่นเฉลียง พริกแดงสดจินดาหั่นเฉลียง พริกแกงเผ็ดเจ กะปิเจ ผงกะหรี่ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสเห็ดหอมเจ ผงปรุงรสเห็ดหอมเจ ใบมะกรูดหั่นฝอย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ อันดับแรกเลย เดี๋ยวโนจะลวกถั่วไว้ก่อนนะคะ เราจะลวกถั่วเตรียมไว้ก่อน เราตั้งน้ำให้เดือด เพื่อที่จะลวกถั่ว เราจะใส่เกลือลงไปเพื่อที่จะให้ผักมันคงความสีสด เขียวสดนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยในน้ำ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึง เพื่อที่จะให้เขามีความหวานในถั่วนิดนึงนะคะน้ำเราตั้งไว้แล้วเราเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เราคนตัวเกลือกับน้ำตาลทรายให้มันละลายในน้ำแล้ว เราก็ใส่ถั่วที่เราหั่นเฉลียงหรือหั่นแฉลบตรงนี้ค่ะ ใส่ลงไปในน้ำเดือดเลยนะคะ เราลวกไม่นานมากนะคะ พอผักเขาสีเขียวสด แล้วเดี๋ยวเราก็จะช้อนขึ้นมาใส่ในน้ำเย็นเพื่อที่จะสตาร์ฟเขาไว้ในความคงเขียว เราใส่ในน้ำเย็นไว้นะคะ เราจะไม่ลวกนานเพราะเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาไปผัดอีก แต่ทีนี้เราต้องการความสีเขียวสดของถั่วฝักยาวให้สวยและดูน่าทานนะคะ เลยลวกไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราสตาร์ฟไปในน้ำเย็นสักพักหนึ่งไม่นานมากแล้วเดี๋ยวเราจะเทใส่กระชอนเพื่อที่จะผึ่งเขาให้สะเด็ดน้ำเพื่อที่เราจะได้เอาไปเตรียมผัดนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผัดคั่วกลิ้งกันนะคะ ก่อนอื่นเลย ก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ อันนี้เราจะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันร้อนเนี่ย เราก็จะใส่พริกแกงลงไปเพื่อที่จะคั่วคน ผัดเขาให้เหลือง แต่ว่าตอนนี้ เราจะเอากะปิกับตัวพริกแกงอะ มายีผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าพริก พริกแกงเนี่ย กับกะปิ เราต้องการให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันก่อน แล้วก็ลงไปผัด ปกติมันก็จะผัดแล้วก็ยีในกระทะได้เลย แต่ทีนี้ว่ากะปิของเจเนี่ยเขาจะมีความเหนียว มันจะไม่เหมือนกะปิ ตัวชอที่เราทานกันทั่วๆไปนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ นำลงในกระทะเพื่อที่จะผัดเขาให้เหลืองนะคะ ตัวเนี้ยคั่วกลิ้งอ่ะ เราผัดพริกแกงยิ่งเหลืองยิ่งหอมขึ้นมานะคะ มันจะยิ่งอร่อยค่ะ แต่เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงมากแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ เขาจะมีความเหนียว มันกะปิมันจะเหนียวเหนียวกว่า ทั่วๆไป อันนี้พริกแกงเขาเริ่มร่วนแล้วก็แห้งแล้วก็หอมละ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเต้าหู้เนี่ยลงไปผัดรวมกันให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับพริกแกงนะคะ เต้าหู้ที่เราบดละเอียดไว้แล้ว ใช้ตัวช่วยนิดนึง เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วย ผงปรุงรสเห็ดหอมนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสเห็ดหอม น้ำตาลทราย แล้วก็ผัดส่วนผสมให้มันเข้ากันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราผัดเอ่อเริ่มเข้าที่เริ่มส่วนผสมเข้าเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะผัดคนเขาให้ใบมะกรูดเขา แห้งแล้วก็ เหลือง เหลืองกรอบนิดนึงนะคะ เขาจะหอม ทีนี้เราขั้นตอนสุดท้ายเลยเราก็จะใส่ ถั่วฝักยาวที่เราลวกเอาไว้ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย เพราะว่าถั่วฝักยาวเนี่ยเขาสุกแล้ว เราจะใส่สุดท้าย เขาก็จะมีความเขียว น่าทาน เราก็คนให้เขาเข้ากับส่วนผสมไม่ต้องนานมากแล้วเดี๋ยวเราก็จะยกขึ้น เพราะถ้าเกิดนานมากเดี๋ยวตัวถั่วฝักยาวเนี่ยเขาจะ ดำหมดเหี่ยว นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจัดจานเนี่ย เราจะทานคู่กับผักสด อะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการหรือที่เราชอบ แล้วแต่ ใครชอบอะไรก็จัดไปเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คั่วกลิ้งเต้าหู้ผงกะหรี่เจนะคะ ลองทำทานที่บ้านดูนะคะ ค่ะ แล้วพบกับ Noirry Veggie Channel เมนูเจง่ายๆ ทำได้ที่บ้านคุณใน อี พี หน้า สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งสั่นแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในเมนูหน้านะคะ สำหรับวันนี้นัวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ